ปู่เหมราชขึ้นชื่อในเรื่องให้ที่ขอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของโชคลาภค่ะ
บางคนก็ขอหวยหน้าที่การงาน บางคนก็ให้หายป่วย แม่ก็ขอไปว่าขอให้มีลูกค้ามา ก็สมหวังอยู่ค่ะ
คนส่วนมากก็คือจะหวย <laughs> เน้นหวยลอตเตอรี่ แต่คนถูกเยอะ
ปู่เหมราช ผีบรรพบุรุษ ผีผู้ใหญ่ใจดีแห่งภาคอีสาน กับตำนานเปลผูกแก้บน เปลยวนธรรมดาธรรมดาแบบนี้ทำไมถึงมีความสำคัญกับปู่มเหสักหรือปู่เหมราชที่ทำให้ชาวบ้าน ชาวขอนแก่นมีความศรัทธาอย่างลึกซึ้ง
ศรัทธามากค่ะ เป็นเจ้าคุณปู่ที่คอยดูแลปกป้องรักษาในเขตอำเภอของเราอะค่ะ พี่ไปไหนมีคนรู้จักเยอะ แล้วพี่ก็ขายของง่าย เป็นพรจากคุณปู่ที่มอบให้แก่ลูกหลาน ให้ชีวิตของลูกดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ไม่ใช่เฉพาะคนในพื้นที่นะ ต่างอำเภอก็ยังมา เวลารำบวงสรวงใหญ่ถนนตรงนี้จะไม่มีที่จอดรถเลย
ปู่เหมราชในอดีตเป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้าน คาดการณ์ว่าในตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ ท่านเป็นผู้เฒ่าหรือผู้รู้ในท้องถิ่น มีชื่อเสียงในเรื่องของการช่วยเหลือชาวบ้าน เป็นคนที่มีจิตใจดี มีบารมีคอยช่วยเหลือชุมชนจนถึงบั้นปลายของชีวิตทำให้ผู้คนเคารพนับถือในความมีเมตตาของท่าน ถึงแม้จะไม่มีตำนานระบุไว้ว่าท่านเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร แต่ชาวบ้านแถวนี้บอกว่ามันเป็นเรื่องลี้ลับ มีคนฝันเห็นท่านอย่างต่อเนื่อง ทำให้ชาวบ้านต่างเชื่อว่า วิญญาณของปู่เหมราชยังคงช่วยเหลือทุกๆคนผ่านความฝันและสื่ออื่นๆ
เขาฝันแล้วเขามาเล่าให้ฟัง เห็นปู่ไปหาเขาจากทางไกล สุพรรณ อุบล โคราช บุรีรัมย์ทางนู้นน่ะ
เขาไม่รู้จักปู่เหรอ
ค่ะ เขาไม่รู้จักเขาบอกว่าที่มีเปเยอะๆเขามาซื้อเปเราแล้วเขามาเล่าให้เราฟัง บางคนก็ขอหวยหน้าที่การงาน บางคนก็ให้หายป่วย แม่ก็ขอไปว่าขอให้มีลูกค้ามา ก็สมหวังอยู่ค่ะ
สำหรับตัวพี่นะที่ว่ามารำบวงสรวงเนี่ยส่วนมากพี่จะขอให้มีคนรักคนเมตตา การค้าการขายเนี่ยมีกำไร คนส่วนมากก็คือจะหวย <laughs> เน้นหวยลอตเตอรี่ แต่คนถูกเยอะ มีแก้บนด้วยหมอลำ แล้วก็มีอาหารคาวหวาน แล้วก็มีเปลที่ผูกกันบ่อยๆ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของการงาน เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สุขภาพรวมถึงเรื่องโชคลาภด้วย ผู้ที่ขอแล้วได้ก็สร้างศาลเล็กๆ เป็นเพิงไว้แบบนี้เพื่อมาขอพรค่ะ
แต่ก่อนแกจะอยู่แบบศาลหลังเล็กๆ ตอนนี้เขาเลยขุดหนองใหม่ไงเขาเลยเอาศาลขึ้นมาไว้ตรงนี้
แสดงว่าคนมาขอพรแล้วได้เยอะ
ค่ะ ได้เยอะ
หลังจากที่ได้ตามที่ขอ ชาวบ้านก็มักจะนำเปลยวนมาแก้บน เพราะว่ามักจะฝันเห็นท่านพักผ่อนอยู่บนเปลยวน จึงทำให้มีความเชื่อว่า ปู่เหมราชท่านชอบเปลยวนเป็นอย่างมากค่ะ ตามภาพที่เห็นเปลยวนจึงกลายเป็นของเซ่นหลักเปลนับร้อยนับพันผืน ถูกผูกรอบต้นไม้ใหญ่บริเวณศาลทำให้ที่นี่ถูกเรียกว่า โต๊ะจีนผูก เพราะชาวบ้านเชื่อว่าที่นี่เป็นที่รับรองวิญญาณของปู่เหมราช เวลามาพบกับลูกหลาน นอกจากเปลยวนแล้วชาวบ้านก็มักจะนำอาหารพื้นบ้านเช่นตำแจ่ว ข้าวเหนียวและนึ่งปลาผักสดมาเซ่นไหว้ท่านเช่นกันค่ะ
ลูกหลานก็ขอขอบคุณคุณปู่ที่ช่วยทำให้อำเภอชนบทของเรามีชื่อเสียง มีภัยธรรมชาติอะไรที่หนักๆเงี้ยคุณพ่อคุณปู่ของเราก็ดูแลให้มันคลี่คลายเร็ว
ถึงแม้ปู่จะใจดีค่ะ แต่ว่าใครที่มาขอพรแล้วสมหวังแต่กลับลืมแก้บนให้ระวังให้ดี เพราะปู่จะเตือนแรง เช่น เกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆแบบไม่มีเหตุผล หรือว่าฝันเห็นปู่มายืนมองพร้อมหน้าตาโกรธเคือง ชาวบ้านยืนยันว่าแค่คิดจะโกหกปู่ก็ฝันเห็นแกมายืนค้ำหัวแล้ว และชีวิตก็จะเจอแต่เรื่องวุ่นวายจนต้องรีบกลับมาแก้บน เคยมีคนมาขอโชคลาภแล้วถูกหวยไป3งวดติด คนในบริเวณนี้ร่ำลือกันค่ะ ว่าถ้าใครที่มีบุญสัมพันธ์กับปู่ ปู่มักจะไปตามให้มาหาถึงที่ศาลหรือว่ามักจะได้เลขผ่านทางความฝัน ปู่เหมราชขึ้นชื่อในเรื่องให้ที่ขอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของโชคลาภค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาขอโชคลาภไปฝากแฟนๆกันค่ะ ในระหว่างที่รอเลขทูปค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเปลยวนอันนี้ไปผูกไว้ตามต้นไม้ค่ะ เลขที่ได้วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี ใครศรัทธาจะเห็น ใครกลัวจะได้ยิน ใครเชื่ออาจถูกรางวัลใหญ่โดยไม่รู้ตัว ใครอยากมาหาปู่เหมราชมาได้ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ เลขผีบอก EP นี้สนับสนุนโดย Lottery Plus คิดจะซื้อลอตเตอรี่ คิดถึง Lottery Plus ซื้อผ่านแอปก็ได้ ไลน์ก็ดี